สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผมมื้อนี้วันเสาร์เนาะครับบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะครับก็ได้มาตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับโชครับลาภมันมานำกันเนาะครับผมก็เป็นแนวทางเด้อครับพิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็คลิปนี้ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผมก็ขอให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับผมจนจบคลิปเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไชเด้อครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับผมก็มื้อนี้มาตามแนวทางของอาจารย์พานทองเด้อครับอ่ามาตามอาจารย์พานทองเนาะครับผมก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมมื้อนี้พ่อเพิ่นจะมาให้แนวทางเนาะครับ พิจารณาในการรับชมเบิ่งเอาเนาะครับผมงวดก่อนพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อครับผม คลิปแรกเนาะครับก็มามื้อนี้คลิปสองครับผม คลิปที่สองบ่รู้ว่าจะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ครับผมครับเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอูน้ำชัยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับผมครับสู้ๆนำกันนะครับผมเลขมีเข้ามีออกเลยเนาะครับ มีหลุดมีเข้าครับผม เบิ่งเป็นแนวทาง สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราเนาะครับผม เอฟ ซี ครับร่ำไปรวยนำกันเนาะครับผมวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับผมอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามเลขอาจารย์พานทองเด้อครับครับผมเอาครับถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะครับหูน้ำใสก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามเลขแนวทางของอาจารย์พานทองเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
พ่อครับอูน้ำใสสวัสดีครับ
ครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งบ่ครับพ่อ
ครับ
โอ้
บ่อยู่ดีมีแห้งครับ
เออมาจากตลาด
เอ่อบ่อยู่ดีมีแห้งหรอกฝนบ่ตก
ฮ้อนติครับพ่อ
<laughs> สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเลย
อยู่พุ่นตกบ่ฝน
อืมเช้าแล้วครับพ่อฮ้อนคือกันครับ
เอาคือดังตูดๆบัด
อืมเสียงโทรศัพท์บ่ครับพ่อ
บ่แล้วจักเสียงทำไมเฮ้ย
โอ้แต่ขัดข้องหยังน้อครับโทรศัพท์พ่อ
เอ้ยบ่เป็นหยังหรอก
ครับผมมาแต่ตลาดแล้วบ่ครับ
มาแล้วเขาโทรเข้ามา
อ๋อครับผมก็ได้หยังกินข้าวเช้าแล้วครับพ่อ
เอ่อบ่รู้อาจสิลาบปลาดุกก็ได้มาละมั้ง
อืม
ว่าที่ลาบปลาดุกให้เขาลาบปลาดุกให้กินเสร็จแล้ว
ทันได้กินข้าวติครับพ่อ
บ่
โอ้ ทันกินข้าว
พุ่นละประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงถึงสิกินข้าวเช้า
ป๊าด ข้าวเที่ยงบ่กินบ่ครับพ่อ
บ่
กินข้าวแลงเลย
กินสองคาบสองเวลา
อ๋อครับ
พวกกินสองเวลาตลอดแหละ
ครับผม สองเวลาตลอดเนาะครับ
กินข้าวเอ่อข้าวกล้องพร้อม
ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่พู้นเนาะพ่อ โอ้สุขภาพ
ข้าวกล้องเขาห้ามกินข้าวเหนียว
มันจะเป็นเบาหวานติพ่อ
บ่แล้วมันเป็นแล้วแต่ว่าเอายามากินนะ
อ๋อ ระวังไว้เนาะครับ
เออเอาอีกเอายามากินบาดนี้เขาเรียกห้ามห้ามหลายอย่างเด้
ครับผม โอ้ ห้ามหลายอย่าง
อืมเบาหวานนี่ห้ามหลายอย่าง
ครับผม ดูแลสุขภาพไปเนาะพ่อ
เออเพราะมันมันยังไงล่ะ
มัน
คันว่าซั่นเบาหวานมันสิขึ้นเนาะ
ครับ มันจะความดันพร้อมเนาะพ่อ มาทุกอย่าง
ความดันพ่อบ่มี
อ๋อ บ่มีพร้อม
มีแต่เออมีแต่เบาหวาน
อ๋อครับ
มีแต่เบาหวานทั้งตัวทั้งนั่นมีแต่เบาหวาน
ครับพ่อ มีแต่เบาหวานเนาะครับ
บ่เคยไข้เจ็บบ่มี
ครับผม
เป็นเบาหวานอย่างเดียว
ครับ ร้อนคักเนาะพ่อมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนหมดทั่ว
เอ้า
เออ
ครับ
อีพ่อลงคลิปอันนั้นไปอีพ่อหาคือบ่เห็นว่ะ
อู๋นำไชลงให้พ่อเด้อครับ
นั่นแหล้วมันคือบ่เห็น
โอ้ คันอยู่นำกันคือสิเอาโทรศัพท์พ่อมากดให้เบิ่งเนาะครับ
เออ
เอ้า งวดนี้มีแนวทางหยังน้อครับพ่อ
เอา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 ได้แล้วเนาะ
ครับผม
วิ่งสองบนหลักหลักสิบ
วิ่งสองบนหลักสิบครับผม
ครับ
จับคู่
จับคู่
ครับผม
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ดครับผม
ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับผม เน้นบ่พ่อ
ล่างล่างตัวเนี้ย
เอาล่างบ่ครับ
วิ่งล่างวิ่งล่าง
ครับผมล่าง
หลักสิบวิ่งเก้า
หลักสิบ
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าครับผม
จับคู่
จับคู่ครับ
เก้าห้า
เก้าห้า เม็ดเดียวบ่พ่อ
ครับ ครับเม็ดเดียว
โอ้ เน้น เน้นสองเม็ดเลยบ่พ่อ
เน้นทั้งหมดเลย
โอ้ เน้นทั้งหมดเลย
พอมันมาทั้งทั้งบนทั้งล่างหมดนี่
มาบ่พ่องวดนี้
มามาเขาเต็มเต็มเลย
โอ้ เข้าเต็มเต็มเลย พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อ
บน บนเขาเต็มเต็มเลยก็ซื้อไว้แล้วบน
โอ้ งวดนี้พ่อบอกเข้าเต็มเต็มเลยเนาะพ่อ
ครับ
โอ้ มาแน่ๆ
พ่อเดียว พ่อจะ แห่เงินล้านในเบิ่งงวดนี้
โอ้แห่เงินล้านให้เบิ่งเนาะพ่อ
เอาเบิ่งไหมอ่ะ
โอ้อย่าอย่าลืมอู๋นำไชยเด้อครับผมได้แห่เงินล้านเนาะพ่อ
บ่มีปัญหา
<laughs> โอ้บ่มีปัญหา
ว่า ว่าแปดแสนกับเก้าแสนน่ะ
โอ้ คักเด้อพ่อมือหนักเนาะพ่องวดนี้เนาะ
พ่อเรียนหนักเนี่ย
โอ้งวดนี้มั่นใจก็เลยเล่นหนักครับผม งวดนี้ล้านมาแน่
เขานะทั้งล่างทั้งบนเขานะลูกนะ
<laughs> ครับผม โอ้ พ่อบ่ฝันบ่ครับ
บ่ฝันหรอก เอ่อ บอก โค้งสุดท้ายได้นี่
เอาโค้งสุดท้ายเลยเนาะพ่อ
ครับ
โอ้ โค้งสุดท้ายครับผม
ครับ
อาจารย์พานทอง
ครับ
วิ่งสองบนหลักสิบเนาะพ่อ
ครับ
จับคู่แปดสองเจ็ดครับ
ครับ
ล่างหลักสิบวิ่งเก้า จับคู่เก้าห้าเม็ดเดียวครับผม
ครับ ครับ
โอ้ มาแน่ๆเนาะพ่อ
ครับ
เอาท้ายคลิปนี้อวยพรให้ เอฟ ซี กันนะพ่อ
ลอง
มีหยังบ่ครับ
ลองลอง อวยพรให้ เอฟ ซี ว่ะ
แม่นครับ
คันผู้ใด บ่คอมเมนต์ ว่าจังซั่นจังซี่นั่นให้มันถือเลขให้เขาถือเลขนะ
ครับผม ให้ตรงๆแล้วเนาะ
คันเขาได้นั่นบ่ต้องให้เขาถือเลขแล้ว
โอ้ <laughs> ครับผม
มันใช่ที่คน คอมเมนต์นะ
ครับผม เอาจัดเลยเนาะพ่อ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะพ่อ
ครับผม
ครับขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองเนาะพ่อ
ครับ
เจอกันครับวันที่หนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับพ่อ
น้องวัว เอ่อน้องวัว
ครับผม
หนูลงไอ้ไอ้เป็น เป็นอันนี้ได้บ่
ลงเป็นอันใดครับ
น้องอูเอ่อ อาจารย์พานทองบอกเนี่ย
แม่นครับพ่ออาจารย์พานทอง โค้งสุดท้าย
น้องอูฮะ
โค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองครับผม
เออ
เอา
โตลงหน้าจอสีดำสีแดง
ก็ ลงเป็น รูปหน้าบ้านนี่แหละครับพ่อ รูปหัวประตูนี่แหละครับ
เออ
ครับผม เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับครับครับ
เอาคลิปนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะครับผมร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแรงเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ